ล่าสุดเล็งชงสองแพ็กเกจเที่ยวปันสุข สองพันห้าร้อย ต่อคน และ สามพันห้าร้อย ต่อคน ใครมีสิทธิ์บ้าง มีรายงานว่ากระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา เตรียมเสนอสบคพิจารณาแพ็กเกจเที่ยวปันสุขให้ลงทะเบียนซื้อบัตรกำนัลเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายสำหรับการท่องเที่ยวข้ามจังหวัด นายพิพัฒน์ รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาได้เปิดเผยว่าแผนกระตุ้นการท่องเที่ยวของประเทศด้วยแพ็กเกจเที่ยวปันสุขที่จะเปิดให้ประชาชนอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปจำนวน สี่ ล้านคนลงทะเบียนรับสิทธิ์ซื้อบัตรกำนัลเพื่อใช้เป็นค่าห้องพักในการเดินทางท่องเที่ยวข้ามจังหวัด ซึ่งแพ็กเกจนี้จะต้องให้ที่ประชุมสบคพิจารณาในวันศุกร์ สิบสอง มิถุนายนนี้ก่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาได้กล่าวถึงการพิจารณาเปิดระเบียบการท่องเที่ยว เพื่อให้เริ่มมีนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาในประเทศไทยว่าจะต้องให้นายกรัฐมนตรีเป็นผู้พิจารณา ขณะที่ความเห็นของภาคเอกชนนายยุทธชัย สุนทรรัตนเวช รองประธานสภาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยบอกว่าภาคธุรกิจท่องเที่ยวได้นำเสนอแพ็กเกจเพื่อร่วมกระตุ้นการท่องเที่ยวภายในประเทศช่วงเดือนกรกฎาคมถึงตุลาคมนี้ คาดว่าภาครัฐน่าจะมีแพ็กเกจเที่ยวฟรีเพื่อบุคลากรทางการแพทย์ กลุ่มอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน หรืออสมและเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลจำนวน หนึ่งจุดสอง ล้านคนก่อน ซึ่งได้เสนอให้ใช้บริการผ่านบริษัทนำเที่ยว สี่หมื่น รถบัส แบ่งเป็นรถบัสละ สามสิบ คัน โดยได้เสนอให้ภาครัฐพิจารณาสองแพ็กเกจคือแพ็กเกจ สองวันหนึ่งคืนราคา สองพันห้าร้อย บาทต่อคน และแพ็กเกจ สามวันสองคืนราคา สามพันห้าร้อย บาทต่อคน ล่าสุดเยียวยาเกษตรกร ธกส.โอนเงินเข้าบัญชีเดือนที่สองเริ่ม สิบห้า มิถุนายนนี้ ธกส.เตรียมจ่ายเงินเยียวยาเดือนที่สองให้กับเกษตรกรที่ได้รับโอนเงินในเดือนแรกไปแล้วจำนวนกว่า เจ็ดจุดหนึ่งสี่ ล้านราย วงเงินกว่า สามหมื่นห้าพัน ล้านบาท โดยเริ่มโอนเงินเข้าบัญชีเกษตรกรโดยตรงตั้งแต่วันที่ สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนี้ วันละ หนึ่ง ล้านราย วันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายกษาปณ์ เงินรวง รองผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.เปิดเผยว่าธกส.พร้อมจ่ายเงินช่วยเหลือเยียวยาเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ตามมติคณะรัฐมนตรีในเดือนที่สอง จำนวน ห้าพัน บาท แก่เกษตรกรที่ได้รับโอนเงินในเดือนแรกไปแล้ว โดยจะทำการตรวจสอบสถานะการมีชีวิตอีกครั้ง จากนั้นจะทยอยโอนเงินเยียวยาเกษตรกรเข้าบัญชีเกษตรกรโดยตรงตั้งแต่วันที่ สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด มิถุนายน ต่อเนื่องทุกวันไม่เว้นวันหยุด วันละประมาณ หนึ่งล้านราย สำหรับเกษตรกรที่อยู่ระหว่างการยื่นอุทธรณ์กับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ผู้ที่อยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลเพิ่มเติม ทั้งเรื่องสถานะและเลขที่บัญชี เมื่อได้รับข้อมูลที่ผ่านการตรวจสอบจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์แล้ว ธกส จะดำเนินการโอนเงินต่อเนื่องทันที สำหรับผลการดำเนินงานการจ่ายเงินช่วยเหลือเยียวยาเกษตรกรในเดือนแรกของเดือนพฤษภาคมปี หกสาม ธกส ได้โอนเงินให้เกษตรกรไปแล้ว เจ็ดล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันสามร้อยสามสิบ ราย เป็นเงิน สามหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบหกจุดหกห้า ล้านบาท จากจำนวนเกษตรกรที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ส่งมาให้จำนวน เจ็ดล้านหกแสนแปดหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสามสิบสอง ราย ทางนี้สาเหตุที่โอนไม่ได้เนื่องจากไม่พบบัญชีเงินฝาก หรือบัญชีไม่ถูกต้อง จำนวน หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบเก้า ราย อยู่ระหว่างตรวจสอบบัญชี หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพันเจ็ดร้อยสอง ราย และอยู่ระหว่างการส่งคืนข้อมูลให้ กระทรวงเกษตรตรวจสอบจำนวน สองแสนสองหมื่นสี่พันสามร้อยสามสิบเอ็ด ราย ตรวจสอบสถานะจำนวน หนึ่งแสนสามหมื่นสองพันเก้าร้อยห้า ราย และเป็นข้าราชการจำนวน เก้าหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบหก ราย กรณีผู้ที่มีสิทธิ์รับเงินเยียวยาเกษตรกร แต่ไม่ประสงค์รับเงินสามารถติดต่อหน่วยงานที่ท่านขึ้นทะเบียนเกษตรกร เพื่อแจ้งความประสงค์ไม่รับเงินดังกล่าว ซึ่งกระทรวงเกษตรจะรวบรวมข้อมูลเพื่อแจ้งมายังธกส เพื่อดำเนินการต่อไป ในส่วนของเกษตรกรที่ได้รับสิทธิ์ภายหลังการอุทธรณ์กับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ท่านสามารถแจ้งเลขที่บัญชีเงินฝากเพื่อรอรับการโอนเงินผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เยียวยาเกษตรกร ดอท คอม ทั้งนี้จะเป็นบัญชีของธนาคารใดก็ได้ โดยไม่จำเป็นต้องมาเปิดบัญชีใหม่กับธกส ซึ่งวิธีที่สะดวกรวดเร็วที่สุดก็คือ ควรเป็นบัญชีที่ผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชน และท่านสามารถตรวจสอบสถานะการโอนเงินผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เยียวยาเกษตรกร ดอท คอม ได้ตั้งแต่วันที่ สิบห้า มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นไป ล่าสุด สิบสอง มิถุนายนนี้ลุ้นกันเลย สบค เคาะ สอง แพ็กเกจเที่ยว แจกเงินอสมเที่ยวปันสุข เมื่อวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน นายพิพัฒน์ รัชกิจประการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาได้เปิดเผยว่า วันที่ สิบสอง มิถุนายนนี้จะนำแพ็กเกจกระตุ้นการท่องเที่ยวในประเทศ หารือในที่ประชุมของศูนย์บริหารสถานการณ์ การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า หรือสบคที่มีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีเป็นประธานเพื่อพิจารณามาตรการกระตุ้นการท่องเที่ยวภายในประเทศ ระยะเวลาดำเนินการ สี่ เดือน ระหว่างเดือนกรกฎาคมถึงตุลาคม ปี สองพันห้า ร้อยหกสิบสาม ตามที่กระทรวงการท่องเที่ยวเสนอดังนี้ หนึ่ง แพ็กเกจกำลังใจ เพื่อตอบแทนบุคลากรที่ปฏิบัติงานแนวหน้า ในการรับมือกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า เช่น อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน หรือ อสม และเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหรือรพสต จำนวน หนึ่งจุดสอง ล้านคน โดยสนับสนุนงบประมาณสำหรับการศึกษาดูงานแบบอบรมสัมมนาโดยผ่านบริษัทนำเที่ยวในประเทศ โดยแพ็กเกจกำลังใจจะใช้เงินประมาณ สองพันสี่ร้อย ล้านบาท หรือรัฐบาลจะจ่ายเงินให้ประมาณ สองพัน บาทต่อคน ส่วนหัวข้ออบรมสัมมนา กระทรวงสาธารณสุขจะเป็นหน่วยงานที่คิด สอง แพ็กเกจเที่ยวปันสุข เป็นการส่งเสริมให้คนไทยเที่ยวข้ามจังหวัดจำนวน สี่ ล้านคน โดยแจกบัตรกำนัลหรือ วอยเชอร์ ผ่านแอปเป๋าตุงของธนาคารกรุงไทย เมื่อมีการเช็คอินห้องพัก รัฐบาลจะโอนเงินคืนให้กับประชาชน ผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ เพื่อใช้จ่ายในโรงแรมเช่น ห้องพัก ห้องอาหาร สปา และร้านขายสินค้าที่ระลึกต่อไป โดยแพ็กเกจนี้รัฐบาลจะใช้เงินเพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวประมาณ สองพัน ถึง สามพัน บาทต่อคน นายพิพัฒน์กล่าวต่อว่า ซึ่งตัวเลขการชดเชยเงินเพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวจะเป็น สองพัน บาท หรือ สามพัน บาท ที่ประชุมสบคจะสรุปว่าจะกระตุ้นการท่องเที่ยวด้วยเงินเท่าไหร่ ถ้าให้ สองพัน บาท ต่อคนก็จะใช้งบประมาณ แปดพัน ล้านบาท แต่หากสบคสรุปให้เงิน สามพัน บาทต่อคน ก็จะใช้เงินประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาท นายพิพัฒน์ยังกล่าวอีกว่า นอกจากนี้ยังทำการเปิดท่องเที่ยวแบบจับคู่เดินทางเฉพาะประเทศที่ควบคุมการระบาดของโควิด สิบเก้า ได้อย่างมีประสิทธิภาพ หรือ Travel Bubble เข้าที่ประชุมสบค พิจารณาด้วย โดยคาดว่าจะสามารถอนุญาตให้ต่างประเทศกลุ่มนี้เข้ามาเมืองไทยได้ตั้งแต่ หนึ่ง กรกฎาคมนี้หลังมีการเปิดน่านฟ้า นายพิพัฒน์ยังกล่าวอีกว่าเบื้องต้นจะอนุญาตให้กลุ่มนักธุรกิจที่มีบริษัทในประเทศไทย หรือจำเป็นต้องเดินทางมาทำงานในประเทศไทย ที่ต้องมีเอกสารรับรองจากสำนักงานใหญ่ หรือหน่วยงานที่เชิญมาทำงาน ให้ทำหนังสือรับรอง เพื่อรับผิดชอบว่านักธุรกิจคนนั้นต้องเดินทาง และต้องทำงานจริง มีหลักแหล่งที่ตรวจสอบได้ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวยังกล่าวด้วยว่าและอีกกลุ่มก็คือ คนป่วยที่ต้องเข้ารักษาพยาบาลตามที่หมอนัด กลุ่มนี้ต้องมีประวัติการรักษาพยาบาลที่ต้องเดินทางเข้าประเทศไทย ตามที่โรงพยาบาลที่รักษานัดหมาย ทั้งนักธุรกิจและผู้ป่วยที่ต้องเข้ามารักษาตัวในเมืองไทย ต้องมีใบรับรองแพทย์โควิด สิบเก้า อายุไม่เกิน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงและระหว่างอยู่ในเมืองไทย ต้องสามารถติดตามตัวได้ ล่าสุด วิธีเช็คยอดเงินและสิทธิประโยชน์ในบัตรสวัสดิการ หลายๆ คนยังสงสัยว่าเราสามารถดูยอดเงินและสิทธิประโยชน์ต่างๆ ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้อย่างไร วันนี้ทีมงานเราได้รวบรวมวิธีการเช็คข้อมูลของเรา ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สอง วิธีด้วยกัน วิธีที่หนึ่ง คือเช็คผ่านเบอร์โทรศัพท์ ที่มีการรับสายอัตโนมัติของทางรัฐบาล ขั้นตอนในการเช็คข้อมูลผ่านเบอร์โทรศัพท์ก็มีดังนี้ หนึ่ง กดหมายเลขโทรศัพท์โทรไปที่เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง สาม สี่ ห้า สอง ฟังเสียงการตอบรับแบบอัตโนมัติที่ทางรัฐได้จัดทำไว้ให้ จะมีให้เรากดหมายเลขต่างๆ เพื่อสอบถามทั้งยอดเงินและสิทธิ์ต่างๆ ภายในบัตรอย่างเช่นค่าเดินทางรถไฟและรถบขส.เป็นต้น สาม ถ้าสอบถามเกี่ยวกับยอดเงินคงเหลือภายในบัตรให้กดหมายเลข สาม หนึ่ง ครั้ง สี่ กดหมายเลข หนึ่ง หนึ่ง ครั้ง เพื่อกดยืนยันการตรวจสอบ ห้า กดหมายเลขบัตรประชาชนทั้ง สิบสาม หลักของเรา หรือกดใส่หมายเลขหน้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจำนวน สิบหก หลักให้ถูกต้อง หก กดหมายเลขรหัสทั้ง หก หลักของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เจ็ด รอฟังการแจ้งจำนวนเงินคงเหลือและสิทธิประโยชน์ต่างๆภายในบัตร วิธีที่สองก็คือเช็คผ่านเว็บไซต์ของทางกรมบัญชีกลาง โดยขั้นตอนในการเช็คข้อมูลผ่านเว็บไซต์กรมบัญชีกลางก็มีดังนี้ หนึ่ง เข้าไปที่ลิงก์ของกรมบัญชีกลาง สอง ใส่หมายเลขบัตรประชาชนจำนวน สิบสาม หลักของเราให้ครบถ้วนและถูกต้อง สาม กดที่ช่องค้นหาข้อมูล สี่ ข้อมูลสิทธิประโยชน์ต่างๆก็จะโชว์ขึ้นบนหน้าจอให้เราได้ทราบกัน